สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอะไรที่มันยากมากๆนะฮะหลายคนเนี่ยก็มักจะรู้สึกอย่างนั้นนะซึ่งตัวผมเองก็เช่นเดียวกันก็รู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์นะครับเป็นสิ่งที่มันเรียนรู้ได้ยากนะนะครับถ้าเราอยากจะเก่งจริงๆอะนะฮะแล้วก็วิธีการที่เราจะทำให้มันง่ายขึ้นเนี่ยนะครับมันจะต้องทำยังไงถึงจะให้แบบเรารู้สึกว่าเออมันง่ายขึ้นในการเรียนรู้นะครับอันนี้ผมก็มีคำตอบส่วนตัวของผมเป็นคำแนะนำส่วนตัวที่อยากจะมาอ่าให้กับทุกคนด้วยนะครับเผื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็นมุมมองอีกมุมหนึ่งนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับผม โอเคครับทุกคนทีนี้มาเข้าประเด็นแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือทำไมการเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยมันถึงเป็นอะไรที่ยากนะครับก็หลายคนเนี่ยนะครับมักจะมาปรึกษาผมกันเยอะมากแล้วก็บ่อยมากนะครับเกี่ยวกับการเรียนรู้การอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบเป็น self taught ใช่ไหมนะครับก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับก็จะมีคนมาขอคำแนะนำหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับว่าวิธีการที่เราจะเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับจะทำยังไงให้มันแบบว่าง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมก็อยากจะแยกนะครับออกเป็นข้อย่อยๆนะที่ผมรู้สึกว่าผมมองเห็นในตัวแต่ละคนนะครับว่าไอ้ความที่เรารู้สึกว่ามันยากอะไรเงี้ยนะครับมันมันเกิดมาจากอะไรนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองผมว่าเราทุกคนเนี่ยที่ที่มาเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยน่าจะคือคิดเหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าเออมันยากแล้วก็อยากจะหาวิธีแก้มันใช่ไหมนะครับอันดับแรกเลยผมมองว่าสิ่งที่มันทำให้การเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยมันรู้สึกยากก็คือนะครับภาษาอังกฤษอ่าเรื่องนี้ผมเห็นว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยคือแน่นอนเติบโตมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้โดนปลูกฝังว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันสำคัญมากๆนะหรืออาจจะโดนปลูกฝังมาแต่เราเองก็คือไม่ค่อยได้แบบสนใจนะครับเพราะรู้สึกว่าเรียนรู้ไปก็ไม่ได้ใช้แต่พอทีเนี้ยเรามารู้ตัวที่หลังว่าเออเรามีการมีความสนใจเรื่องของการเขียนโปรแกรมแต่ทีเนี้ยแน่นอนโลกของการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ resource หรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยแน่นอนมันจะเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่นะซึ่งตรงนี้มีภาษาไทยอยู่ก็มีน้อยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียนรู้ด้วยตัวเองให้เก่งขึ้นให้ไปไวขึ้นเนี่ยพัฒนาตัวเองได้เราจำเป็นที่จะต้องรู้ภาษาอังกฤษก็คือจะต้องอ่านนะครับจะต้องแบบอ่านรู้เรื่องจะต้องเข้าใจมันได้คือตรงเนี้ยจริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเก่งอะไรมากมายแต่คือต้องเข้าใจอ่ะเออนะครับเวลาที่เราติดปัญหาติดอะไรเงี้ยนะครับมันจะทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันเป็นกำแพงกำแพงแรกเลยที่ผู้เริ่มต้นทุกคนเนี่ยที่จะมาเรียนเขียนโปรแกรมก็คือพอมาเจอภาษาอังกฤษปุ๊บนะครับบางคนถึงกับไม่เอาเลยนะครับก็คือแบบท้อไปเลยเพราะว่าไม่ชอบภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยแต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดทุกคนต้องการนะครับคือมีความอยากที่จะเรียนรู้จริงๆอ่ะแล้วอยากจะเป็นคนเก่งอยากจะ เรียนรู้การเขียนโปรแกรมให้มันเข้าใจอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าคือใครก็ทำได้ ทุกคนสามารถฝึกทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยจากที่ไม่รู้เรื่องเลยให้มันเข้าใจได้ คือผมผมมีความเชื่อว่าคือใครก็ทำได้ เพราะมันก็แค่ฝึกฝน มันต้องฝึกฝน มันต้องใช้เวลานะครับ อันเนี้ยก็คือเป็นเรื่องแรกที่ผมรู้สึกว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกยากก็คือเราไม่เก่งภาษาอังกฤษก็เลยมาเรียนรู้แล้วมันก็งงไปหมดเลย เพราะว่าอ่านไม่ออกนั่นเองนะครับ อ่ะ จากนั้นมาดูเรื่องที่สองนะครับที่ผมรู้สึกว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันทำให้เรียนรู้ได้ยาก ซึ่งข้อที่สองเนี่ยผมมองว่ามันเกี่ยวกับตัวเองละ ก็คือเรื่องของวินัยในตัวเองนะครับ คือคนที่ต้องการเป็นคนเก่งหรือว่าอยากจะเข้าใจในในการเขียนโปรแกรมเนี่ยแน่นอนเราจะต้องมีเขาเรียกว่ามีพลังงานนะครับ หรือมีวินัยในตัวเองที่จะบอกตัวเองว่าให้ลุกขึ้นมาเรียนรู้นะครับในเรื่องที่เราแบบอยากเก่งใช่ไหมนะครับแต่หลายคนก็จะมีปัญหาตรงนี้ก็คือเราแบบไม่มีวินัย อ่ะ อันนี้พูดตรงๆ เราเป็นแบบว่าคนชอบผัดวันประกันพรุ่งอะไรเงี้ยครับ บอกว่าจะทำแต่ก็ไม่ทำอะไรเงี้ย มันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ มันยากเพราะว่าอะไร เพราะเราจัดการตัวเองได้ไม่ดีนะครับ ก็คือเราแบบไม่จริงจัง ไม่โฟกัสกับสิ่งที่เราอยากจะศึกษานะครับ ตรงเนี้ยผมมองว่าปัญหามันมาจากตรงที่ว่าเราเนี่ยยังไม่มองว่าการเขียนโปรแกรมที่เราอยากจะเรียนรู้เนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตนะฮะ เราก็เลยไม่มีพลังงานที่จะแบบลุกขึ้นมาทำอะไร คือถ้าทุกคนมีความคิดอย่างเงี้ยเหมือนผมนะ ก็คือการเรียนรู้เนี่ยมันคือการลงทุน แล้วถ้าเรายิ่งเรียนรู้เรายิ่งเก่งขึ้นเนี่ย เราสามารถเอาไปหาเงินได้ เอาไปต่อยอดนู่นนี่นั่น เอาไปสอนต่ออะไรเงี้ย คือถ้าทุกคนคิดอย่างเงี้ย ทุกคนจะมีแรงมีพลังมาแบบเออศึกษา เออมาฝึกฝนตัวเองอะไรเงี้ย เหมือนกับผมเนี่ยนะครับ หลายคนมาถามผมว่าทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยมีวินัย ทำยังไงให้ตัวเองแบบเป็นคนขยันอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆอ่ะผมมีวิธีการใช้ชีวิตอย่างนี้นะนะครับ แล้วผมอยากจะบอกทุกคนมากเลยก็คือ คือทุกวันที่ผมตื่นมาเนี่ยนะครับ ผมจะรู้ทันทีเลยว่าผมมีเรื่องอะไรต้องทำบ้างอ่ะ ผมจะต้องหาข้อมูลเตรียมสอนทำคลิปลง YouTube อ่านหนังสืออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมรู้แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำและมันสำคัญมากกับชีวิตผม คือทุกวันน่ะไม่ว่าผมจะตื่นมา ผมจะมีแรงบันดาลใจหรือไม่มีแรงบันดาลใจ ผมจะอยากทำหรือว่าผมไม่อยากทำ ผมไม่สนใจนะครับ ผมก็แค่เอาตัวเองเนี่ยมานั่งทำแล้วไม่สนใจว่าอารมณ์ผมเป็นยังไง เพราะผมต้องการที่จะฝึกตัวเองเนี่ยให้ไม่สนใจอารมณ์ ตรงเนี้ยสำคัญมากนะครับทุกคน ซึ่งหลายคนนะไม่เข้าใจ ก็คือหลายคนจะใช้ชีวิตแบบว่าให้อารมณ์เนี่ยมัน control ชีวิตเรามากเกินไป คือตรงเนี้ยผมมองว่าถ้าเราไม่ฝึกตัวเองแบบเนี้ยในระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นคือถ้าคำพูดตรงเนี้ยมันสะกิดใจทุกคน ทุกคนลองเอาไปฝึกกับตัวเองดูเนี่ยเป็นวิธีที่ผมใช้อยู่กับชีวิตตอนนี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าต่อไปเนี่ยผมจะต้องเจอแบบงานใหญ่กว่านี้หรืออะไรเงี้ย ผมก็จะต้องมาฝึกฝนตัวเองให้มันเป็นคนที่มีวินัยกับตัวเองจัดการตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ อ่ะ เรื่องตรงเนี้ยก็คือผมมองว่าสิ่งที่ยากในการเรียนรู้ก็คือเนี่ยเราจัดการตัวเองได้ไม่ดีพอ ก็คือไม่ได้เห็นความสำคัญของการฝึกฝนหรือว่าของการเขียนโปรแกรมว่ามันทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นยังไง เราจะเอาไปต่อยอดยังไง เราก็เลยแบบว่าไม่เอาเวลามาทุ่มเทให้กับมันนะครับ ตรงเนี้ยก็อยากให้ทุกคนลองไปทบทวนดูว่าทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญกับการเขียนโปรแกรมหรือเปล่า เหมือนผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเออเวลาเราได้ฝึกได้อะไรเนี่ยมันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองได้คิดได้ มี skill สามารถเอาไปสอนเอาไปหาเงินเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยเนี่ยผมคิดอย่างเงี้ยผมก็เลยมีพลังมีแบบกำลังใจนะครับโดยที่ไม่ต้องมีใครมาพูดอะไรแบบคือตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ common sense มากก็คือเรารู้อยู่แล้วการเรียนรู้นะครับมันดีแน่นอนและทำไมเราถึงจะไม่เรียนรู้อ่ะก็ตรงเนี้ยอยากจะให้ทุกคนนะครับเอาแนวคิดตรงเนี้ยที่ผมให้ทุกคนเนี่ยลองไปฝึกฝนไปทบทวนกันดูนะครับอ่ะจริงๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในสิ่งที่ผมมองเห็นนะว่าหลายๆคนที่รู้สึกว่ามันยากเนี่ยก็น่าจะมาจากหนึ่งเลยก็คือเรื่องของภาษานะครับแล้วก็สองก็คือจะเป็นเรื่องของวินัยในตัวเองหรือว่าคือเรายังไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราอยากทำมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันยากเพราะว่าเราเราจัดการตัวเองได้ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับก็คิดว่าประมาณนี้นะครับจากนั้นเนี่ยมาพูดถึงเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเราจะทำยังไงให้มันแบบรู้สึกง่ายขึ้นในการเรียนรู้อะไรก็ตามก็คือการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นคำแนะนำส่วนตัวของผมนะครับทุกคนก็ผมรู้สึกว่าการที่เราจะทำให้การเรียนรู้มันง่ายขึ้นเนี่ยนะครับหรืออะไรก็ตามที่เราต้องการเรียนรู้เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับแน่นอนเราจะต้องยอมรับก่อนว่าการที่เราทำอะไรในครั้งแรกเนี่ยมันมันยากเสมออันนี้คือมันยากจริงๆนะครับจะทำอะไรก็ตามอ่ะมันยากเสมอแต่ถ้าเราทำซ้ำๆบ่อยๆอ่ะนะครับไม่ว่าจะในสิ่งไหนก็ตามอ่ะคือมันก็แน่นอนมันจะต้องง่ายขึ้นอยู่แล้วนะครับตรงนี้อยากจะให้มีความคิดตรงนี้อยู่ในจิตใต้สำนึกไว้นะว่าเวลาจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆเนี่ยเราไม่ต้องไปแพนิคเราไม่ต้องไปคิดว่าเอ้ยมันจะต้องแบบยากอย่างนั้นไปตลอดอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องชั่วคราวอ่ะเออเวลาเราเรียนรู้เรียนอะไรมันสามารถพัฒนากันได้อย่าไปคิดว่าเอ้ยเรียนแล้วมันจะต้องยากอยู่อย่างนั้นนะครับคืออยากจะบอกว่ายิ่งเราเรียนอ่ะยิ่งเราแบบเออพยายามทำความเข้าใจเนี่ยยังไงก็ตามมันจะทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามคือตรงเนี้ยปัญหามันแก้ง่ายๆก็คือใช้เวลากับมันเยอะๆนะครับให้กระบวนการตรงเนี้ยมันมันสอนเรานะครับเราอย่าไปรีบร้อนกับกระบวนการตรงนี้คือในการเรียนรู้มันต้องใช้เวลานะครับดังนั้นก็ผมคิดว่าวิธีที่จะทำให้มันเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นก็คือเราต้องฝึกเยอะๆฝึกบ่อยๆอยู่กับมันคือเขาเรียกว่า obsessed ก็คือหมกมุ่นกับมันนะฮะตรงนี้ผมมองว่าเป็นวิธีที่มันจะทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรก็ได้อะนะครับที่เราอยากรู้ในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามผมก็คิดว่าผมใช้วิธีเนี่ยมันก็ได้ผลกับตัวผมเองนะเวลาผมรู้สึกว่าเรื่องไหนที่ผมไม่เคยทำหรืออะไรเงี้ยผมก็จะบอกตัวเองว่าเออมันก็เป็นแค่ช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันยากอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆมันจะเข้าใจได้แน่นอนอะไรเงี้ยนะฮะผมก็บอกตัวอย่างนี้แล้วมันก็จริงนะครับก็เป็นอย่างนั้นจริงๆดังนั้นคืออยากจะบอกทุกคนว่าเวลาไปเจออะไรใหม่ๆหรืออะไรเงี้ยคือเปิดใจเรียนรู้นะฮะอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับคือตรงเนี้ยมันมีอะไรอีกเยอะเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากบอกนะกับวัยรุ่นทุกคนน้องๆทุกคนหรือว่ากับทุกคนเลยก็คือในชีวิตเรามันต้องเจออะไรอีกเยอะครับถ้าเราเป็นคนที่ไม่เปิดใจเรียนรู้อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบติดอยู่ตรงนั้นอ่ะคือแทนที่เราจะเจอวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆหรืออะไรเงี้ยถ้าเราเปิดใจเรียนรู้ก็มันจะทำให้เราแบบพุ่งไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับแต่กลับกันถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอันนั้นก็ยากอันนี้ก็ยากอันนี้เราทำไม่ได้อะไรเงี้ยคือแบบผมมองว่ามันอาจจะเป็นการปิดกั้นตัวเองไปนิดนึงนะครับแน่นอนว่าคนเราเนี่ยมันมีเวลาจำกัดใช่ปะเราจะไปเรียนรู้อะไรทุกเรื่องก็ไม่ได้อันนี้ใช่ครับผมเห็นด้วยแต่ในเรื่องที่เราอยากทำแล้วเราคิดว่ามันสำคัญอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันยากอะไรเงี้ยคือผมอยากให้ลองเปิดใจดูนะครับแล้วทุกคนจะเห็นแบบโลกอีกโลกใบหนึ่งเลยคือมุมมองความรู้อะไรใหม่ๆวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นเลยนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนลองเอาแนวคิดเนี่ยไป ปรับใช้กับตัวเองดูนะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนแบบคิดหาวิธีแก้ไขที่ตัวเองก่อนนะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันก็อยู่ที่ตัวเราอ่ะ เออ นะครับ ตัวเราเองล้วนๆเลยนะครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับสิ่งอื่นเลยนะครับ ตัวเราเองเท่านั้นอ่ะที่มันจะเป็นสิ่งที่บอกว่าเราทำได้หรือไม่ได้นะครับ อยู่ที่ความคิดเราล้วนๆเลยนะครับ ก็ยังไงฝากวิดีโอนี้นะครับไว้เป็นแนวคิดดีๆนะครับ ให้ทุกคนได้ลองเอาไปใช้กับตัวเองดูไปปรับใช้ดูนะครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ